เรื่องราวของรถไม่หมดแค่นี้ไปที่อุดรธานีหน่อยระทึกกลางปั๊มน้ำมันเลยงูจงอางยาวกว่าสามเมตรเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ในรถแบบนี้ค่ะ
เซเว่นอยู่
อุ้ยแล้วคุณรู้ไหมเลื้อยข้ามถนนมาด้วยนะงูอ่ะแล้ว
เฮ้ย
อุ๊ยเหรอ
มาซุกใต้ท้องรถของเมียตำรวจ
เอาทั้งนั้น
เฮ้ย
โอ้โหอยู่ในปั๊มเลยค่ะปั๊มน้ำมันปตทริมถนนหมายเลขยี่สิบสองอุดรสกลนครบ้านหนองขามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเลยจ้ามาช่วยกันจับงูหน่อยเลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ท้องรถคันนี้นะคะหมายเลขโอ้ยเออนี่หมายเลข
อืม เอ้ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทะเบียน หมายเลขทะเบียนแปดหกแปดเก้าดิฉันไม่อ่านตัวหน้าแล้วนะขี้เกียจนะคะเจ้าหน้าที่พยายามที่จะตามหาอยู่ว่างูเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ่า เออ
โอ
มันซ่อนอ้ยู่ตรงไหนเห็นหางมันโผล่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหางมันทำไมนะแหมหางมันช่างกระดกขึ้นกระดก
อุ๊ยเหรอเหรอเหรอ
มันเออมันไม่ใช่งูหางกระดิ่งเนาะ
ลง
มันคืองูจงอางเนาะ
เออ
หางมันโผล่ออกมาจากซุ้มล้อด้านหน้าข้างซ้ายแต่
อืม
หาไม่เจอไม่สามารถ
นั่นดิ
ค่ะ
ดึงออกมาได้ใช่ไหมเนื่องจากว่างูเนี่ยก็ตัวใหญ่อะนะคะ
ครับ
แล้วมันก็เลื้อยเข้าไปขดอยู่บนแท่นเกียร์
อุ้ย
คุณเห็นไหมมัน
เฮ้ย มันโผล่มาแล้ว
อู้
โผล่คุณเห็นมันโผล่
เอ
มาแล้วจริง
เออใช่คือมันเลื้อยเข้าไปขดอยู่บนแท่นเกียร์ใต้ท้องรถ
อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆอุ้ยมัน
ด้วยคุณ
ออกมาแล้ว
แล้วดู
อ่ะทำยังไงก็ไม่ยอมออกโอ้โหตัวใหญ่เลยนะออกมาแล้วเนี่ยคุณดูเจ้าของรถอ่ะเขาไปซื้อสเปรย์ฉีดแมลงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มาฉีดเพื่อให้งูเนี่ยมันเลื้อยออกมาแล้วพอฉีดไปใช้เวลาห้านาทีเนี่ยมันก็เนี่ยเลื้อยออกมาข้างนอกพื้นที่แบบนี้ค่ะแล้วมันก็มาขดอยู่ขดอยู่ตรงนี้ตรงกลางถนนแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็คว้าหางดึงหางออกมาปรากฏว่าโอ้โหคุณค่ะงูตัวนี้ยาวเท่าไหร่ให้ทาย
เท่าไหร่ เฮ้ย
สามจุดห้า เมตร
สามจุดห้า
โอ้
แล้วเป็นงูจงอาง
อ้ายมันมีพิษ
เออเป็นแล้วมันเป็นเป็นงูเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินล่ะ
ตอนนี้เบนซินก็ยังดีกว่าเพราะว่าเบนซินมันนะไม่พูดดีกว่า
ทำไมอ่ะ อุ้ยดูหน้ามัน
อุ้ยแล้วดูหน้ามันดิ
มันดูดูร้ายดูร้าย
แล้วถามว่ามันเข้ามาทำไมคุณชิสา
มันมาเติม energy
เติม energy เติมพลังมาเติมน้ำมันเหรอ
เออเนี่ยแหละมันเป็นมันไม่ธรรมดานะ
เฮ้ยแต่แต่ช่วงนี้พลังเนี่ยมันมันค่อนข้างจะแพงนะ
มันเป็น
ช่วงนี้ต้นนี้เป็นงูไฮบริด
โอ้
เออถ้าเป็นไฮบริดจะประหยัดหน่อย
ใช่
เออถูก
เอามาดูเจ้าของรถคุณคุยเรื่องงูอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แม่
<laughs> ก็เข้าปั๊มอ่ะ
เจ้าของรถ คุณดวงพรโรจน์ศรีอายุสี่สิบห้าปีชาวจังหวัดสมุทรปราการเล่าบอกว่าเพิ่งย้ายตามสามีมาอยู่ที่อุดรธานีประมาณห้าเดือนเพราะว่าสามีเนี่ยมารับตำแหน่งสารวัตรใช่ไหมคะอยู่ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนยี่สิบสี่นะคะ
เออ เออ ครับ อืม
รถคันนี้เป็นของสามีนะคะคุณ
โอ้
สามีใช้ประจำเลยแต่วันนี้ยืมออกมาจากค่ายมาซื้อนมมาซื้อของแล้วก็จอดรถห้านาทีเท่านั้นเองเห็นคน
ห้านาที
แป๊บเดียวอ่ะจอดอยู่ในปั๊มแป๊บเดียวคนเนี่ยค่อยๆแบบมามุงมุงมุงดูที่รถแล้วแบบมามุงตรงป้ายทะเบียนด้วยนะเหมือน
เออ เออ เออ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อมีงูจงอางเลื้อยข้ามถนนมาแล้วก็มาซุกอยู่ใต้ท้องรถตัวเอง
เออ
อือหือ
แบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตองคุณลองนึกภาพดูคุณเป็นเจ้าของรถนะ
อ่ะ ค่ะ
อยู่ๆนะ
คนมามุงรถตัวเอง
เออคนมามุงรถคุณแล้วก็ดูซิว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคุณก็ไปถามคนคนแถวนั้นว่าเอ๊ะเธอเธอดูอะไรกันเหรอ
ค่ะ เออ ใช่ เป็นอะไรหรอ
อ๋องูมันเข้ารถ
เออ
โอ้ยคนที่เป็นเจ้าของก็โอ๊ยดีแล้วใจชื้นเนี่ยงูมันเข้ารถบ้าเหรอ
อ๋อ
ที่ไหนเล่า
ก็แค่งูเฮ้ยงูเอารถรถใครเอารถฉั นี่นะ
ใช่ไง
โตเอ้ยแล้วเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกด้วยนะว่างูตัวเนี้ยเลื้อยเข้ามาในรถเขาก็เชื่อว่าอาจจะมานำโชคให้ก็แน่นอนสิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือ
คือ
ทะเบียนรถของเขา
นี่ไง
หลายๆคนก็โฟกัสตัวพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะลองไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดู
โอ
นะคะว่าจะงวดนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ก็เขาจับงูออกมาได้แล้วเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอางูไปปล่อยในพื้นที่ห่างไกลชุมชนนะ
้
อ่า
คะ
แต่น่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัวสิ
ตัวใหญ่ โอ
อืม
งูมีพิษน่ะ
้